สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรสังขยาใบเตยที่อร่อยอร่อยหอมหอมมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เป็นสูตรวิธีทำง่ายๆค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำใบเตยสดนะคะ เราใช้ใบเตยสดประมาณ สิบหรือ สิบห้า ใบนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็นำไปปั่นนะคะ แล้วก็นำมากรองเอาแต่น้ำใสๆของน้ำใบเตยนะคะ ส่วนสูตรวิธีทำรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เทไข่แดงสี่ฟองนะคะ ลงในชามผสมตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คนผสมไข่แดงและน้ำตาลทรายให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อไข่กับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่นมรสจืดลงไปค่ะ หัวกะทิเข้มข้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูป หรือจะเป็นกะทิคั้นสดก็ได้เช่นกันนะคะ และก็นมข้นหวานค่ะ ส่วนผสมต่างๆก็จะดูจุกจิกนิดนึงนะคะ แต่ก็จะทำให้สังขยาใบเตยอร่อยมากๆค่ะ คนผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ และก็คนผสมให้เข้ากันดีนะคะ สำหรับแป้งข้าวโพดจะใช้เป็นแป้งกวนไส้แทนก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวโพดค่ะ และก็ใส่น้ำใบเตยลงไปคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ สำหรับน้ำใบเตยก็ใช้ใบเตยสดๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำมาปั่นนะคะ ผสมน้ำประมาณสองถ้วยตวงค่ะ ก็จะได้น้ำใบเตยแบบนี้นะคะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำมากรองค่ะ ครีมสังขยาใบเตยออกมาก็จะได้มีเนื้อเนียนสวยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปตั้งบนเตาไฟได้เลยค่ะ แรกๆก็เปิดไฟให้ร้อนได้เลยนะคะ และก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนตลอดเวลานะคะ ต้องคนตลอดเวลานะคะ ถึงจะได้เนื้อสังขยาเนียนๆค่ะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนเนื้อครีมเข้มข้นขึ้นมาแบบนี้ ก็ปรับเปลี่ยนเป็นไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะ และก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ และเมื่อเนื้อครีมเข้มข้นขึ้นมาแบบนี้ก็ปรับไฟอ่อนลงมาได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลาคนส่วนผสมสังขยาใบเตยประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็จะได้เนื้อครีมสังขยาใบเตยออกมาเนื้อเนียนๆสวยๆแบบนี้ค่ะ เทใส่ชามพักไว้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สังขยาใบเตย เนื้อเนียนสวยมากๆค่ะ สีก็กำลังสวยงามนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เราก็จะได้สังขยาใบเตยที่หอมๆหวานๆมันๆออกมาทานนะคะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะคะ เราจะไปทำแพนเค้กไส้สังขยาใบเตยกันค่ะ ก็จะได้เนื้อครีมเนียนๆสวยๆออกมาแบบนี้นะคะ และเราก็จะปิดด้วยพลาสติกแรปไว้แบบนี้นะคะ เพื่อกันไม่ให้หน้าแห้งนะคะ รอให้เขาเย็นตัว ก็สามารถนำไปทำเป็นไส้ขนมต่างๆได้เลยค่ะ ติดตามชมคลิปหน้าอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ